โอเค
โยเอามาเล่น
ตอนนี้เรามาอยู่ใน part 2แล้วนะครับแต่ที่บอกว่ามาจาก
โยมาเล่นมั่ง
part เดิม
ตอนนี้ คุณโยหยิบ sniper ดิ sniper มันแรง
แล้ว ขอหูฟังหน่อย ก็ใช้แต่ไมค์ก็ได้
เออใช้แต่ไมค์เอา
มีอะไรให้ข้าพเจ้า
เดี๋ยวสักครู่นะครับเสียงเกมมันเบาไปหน่อย
Got some chest paddles.
เพิ่มเสียงเกมก่อน เอาแล้วนะครับตอนนี้ผมเล่นณ บัดนี้สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมไมค์นะครับ ในช่อง GAIROCK Channel อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อย ตอนนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วครับเราต้องเข้ารถตรงนั้นเราต้องไปเอาน้ำมัน
Actually,
13 ถังเห็นไหมครับ
I've been thinking. So I just been thinking Jimmy Gibbs stock cars around here somewhere.
เห็นขาวๆนั่นไหมครับนั่นคือ น้ำมันครับ
We just gotta find it, gas it up, and I'll drive that thing to New
มาครับกลับมา
โอเคกลับมาแล้วโอ้ยโอ้ยรำคาญ
ไปเก็บฮิวไปเก็บฮิวเร็วเก็บฮิว
เย่ เก็บฮิว
เก็บฮิวฮิวอยู่ข้างหลังไปเอาถังน้ำมันด้วย
เฮ้ยฮิวอยู่ตรงไหนวะ
ถอยหันหลังเลย ไป ไปทางขวา
เฮ้ยเอ้า
นั่นน่ะฮิว
Got it.
ไอ้แดงๆน่ะไปเอาถังน้ำมัน
Filling it up here.
ถังน้ำมัน
นั่นน่ะสีเหลืองน่ะกดอี
I got this one.
เอาไปแล้วก็ได้
ให้มันเอา โอ้โหเพลงโคตรล็อกเลยครับโอ้โห
Weapons.
Got it. Come on, come on, come on, come on. Don't make me get ugly with you.
Hey, man, that hit me.
โอ้ยถังน้ำมันเต็มเลย
แทงมาแทงมาแทง
เอาไปเติมเอาไปเติมอะไร
เติมตรงนี้
เติมยังไงเติมใส่ตรงโอ้
กดคลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้าง
This is,
แล้วค่อยเอาอะไร
โอ้
ไปเอาถังไปเอาถังสีเหลืองอ่ะ
แทงมา อ้าวไปเอาตรงไหนเนี่ย
ไปเอาถังนี่
That was mine.
นั่นน่ะไปทางขวานั่นน่ะทางขวาใกล้เลย
เออ
ออกมาแล้ววิ่งไปเอาที่ไปใส่ที่รถ
I got this one.
เติม น้ำมัน
Come on, come on, come on, come on. Fill it up here.
กดคลิกขวากดคลิกขวาถอยหลังกดคลิกขวา
เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยว เติมให้มา
I got this one. Come on, hurry up.
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ขวา
I'm a
ทางขวา
เออ ช่วยเราปา Molotov ไปนะตะกี้ไม่ทันเห็นเลย เฮ้ย
Spitter ทางขวายิงมาเลยยิงมาเลย เดี๋ยวสภาพ
Reloading.
ถังน้ำมันน่ะ
ไปหมด แล้ว
I got some ammo right here.
ไปเก็บที่ปั๊มหัวใจแล้วไปช่วยเพื่อน
Reloading.
เก็บ ไป
Got some chest paddles.
ช่วยเพื่อน
ไหน
ช่วยใจอยู่ไหนอะตกดิ ปั๊มดิ
โอ้ย
Reloading!
อยู่ไหนเนี่ย
ไปหาเพื่อนดิ
ศพเพื่อนอยู่ไหนอะ
ไปหาดิ
First aid here.
ศพเพื่อนศพเพื่อน
ถือ เขารู้แล้วถือ
I hear a hunter.
แล้วก็มองไปหา
ศพเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย
ตรงนั้นเปล่านั่นน่ะตรงนั้นน่ะสีเหลืองอ่ะ แกนี่หว่าเอาเลย
อยู่ไหนเนี่ยเพื่อน ช่วยเพื่อนเนี่ยเพื่อนช่วยมันก่อน
I got this.
เอาช่วยกัน
Reloading!
ไปเก็บเลือด
Hey, I got first aid kit if somebody needs it.
ฮิวเลยดีกว่าฮิว
Healing. Cover me, please. Oh, yeah.
มาทำไม
Reloading here. Defibrillator here.
ถังน้ำมันน่ะ
ทางขวา ทางซ้าย
Ammo here.
ทางไป
เอาถังน้ำมัน โอ้ยหนีหนีหนี
Stop shooting me. Let's get out of here. Let's go, let's go.
อ้าวรถใช้ได้
ไปแล้วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแล้ว
Get in there.
โอ้
เจอกันครับสวัสดีครับ
โอ
เจอ้กันให
สุดยอด
ม่ครั้งหน้าใน GAIROCK Channel สวัสดีครับ
โอ้มา
รวดชีวิต เดี๋ยว
โอเคเจอกัน part หน้าสวัสดีครับหรืออาจจะไม่เล่นแล้วก็ได้เกมนี้ก็ต้องคอยดูนะครับบ๊ายบาย yeah
อย่าลืมกด subscribe